สวัสดีจ้าเด็กๆทุกคนวันนี้มาเจอกับคุณครูสายพิณอีกแล้วนะคะวันนี้ครูสายพิณก็จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะต่อจากเมื่อวันอังคารนะคะอ่าเรามาเรียนกันเลยนะลูก วันนี้เราจะมาเรียนนะคะการบวกเลขแนวตั้งและบวกตัวเลขนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนับจำนวนดอกไม้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนหาผลรวมแล้วเขียนตัวเลขแสดงผลรวมว่ามีดอกไม้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะอ่าข้อแรกมีดอกไม้อยู่เท่าไหร่คะลูกหนึ่งดอกนักเรียนก็ใส่เลขหนึ่งลงไปนะคะแถวที่สองมีดอกไม้ทั้งหมดเท่าไหร่คะลูก อ่าเก่งค่ะมีดอกไม้สี่ดอก หนึ่งบวกสี่เป็นเท่าไหร่คะลูกตอบคุณครูสิคะ อ่าหนึ่งบวกสี่ก็เป็นห้านะคะข้อต่อไปนะคะ มีดอกกุหลาบแถวบนกี่ดอกคะลูกนะพร้อมกันลูกหนึ่งสองสามให้แล้วนักเรียนก็ใส่เลขอะไรลงไป เลขสามใช่ไหมคะแล้วดอกกุหลาบแถวที่สองมีเท่าไหร่คะหนึ่งสองสามนักเรียนก็ใส่เลขอะไรลงไปลูกใส่เลขสามลงไป สามบวกสามเป็นเท่าไหร่คะ เก่งค่ะสามบวกสามเป็นหกนะคะข้อต่อไปค่ะ อ้าวนี่ก็ดอกกุหลาบเหมือนกันลูกแต่เป็นกุหลาบสีขาวนะคะนักเรียนลองนับดอกกุหลาบสีขาวสิคะว่าแถวบนมีดอกกุหลาบกี่ดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนักเรียนก็ใส่เลขอะไรลงไปลูกเลขหกใช่ไหมคะแล้วแถวที่สองล่ะคะมีดอกกุหลาบกี่ดอก ค่ะเก่งมากค่ะหนึ่งดอกใช่ไหมคะหกบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะลูกใครตอบได้ อ่าเก่งค่ะหกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดเก่งมากเลยนะคะ ข้อต่อไปค่ะมีดอกกุหลาบสีชมพูแถวบนเท่าไหร่คะลูกนับพร้อมกันเลยหนึ่งสองสามสี่ห้านักเรียนก็ใส่เลขอะไรลูก ใส่เลขห้าลงไป ต่อไปค่ะแถวที่สองล่ะคะลูกมีดอกกุหลาบสีชมพูกี่ดอกหนึ่งสองสาม สี่ใส่เลขอะไรลูกอ่าใส่เลขสี่ลงไป ห้าบวกสี่เป็นเท่าไหร่คะใครตอบได้ อ่าเก่งค่ะห้าบวกสี่เป็นเก้านะคะ ข้อต่อไปค่ะ อ้าว นี้เป็นกระถางดอกไม้แล้ว มีกระถางดอกไม้แถวบนเท่าไหร่คะ นับสิลูก หนึ่ง สอง สาม ใส่เลขอะไรคะลูก อ่า ใส่เลขสามลงไป แถวที่สองล่ะคะ มีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใส่เลขอะไรลูก ใส่เลขห้าลงไปนะคะ สามบวกห้าเป็นเท่าไหร่คะ ใครตอบครูพินได้ อ่า เก่งค่ะ สามบวกห้าเป็นแปดนะคะ ข้อต่อไปค่ะ อ่า นี้เป็นช่อดอกไม้แล้ว ช่อดอกกล้วยไม้ว่ามีกี่ช่อนะคะ นักเรียนลองนับแถวบนสิลูกว่ามีช่อดอกไม้กี่ดอกคะ หนึ่ง สอง สาม ใส่เลขอะไรลูก อ่า ใส่เลขสามลงไปนะคะ แถวที่สองแล้วลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใส่เลขอะไรคะ ใส่เลขหกลงไปนะคะ สามบวกหกเป็นเท่าไหร่คะ ใครตอบครูพินได้ อ่า เก่งค่ะ สามบวกหกก็เป็นเก้านะคะ อาการต่อไปเราจะมาเรียนการบวกตัวเลขนะคะ การบวกตัวเลขจำนวนแล้วเติมคำตอบช่องว่างนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็น อ้าว ง่ายจังเลย หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะคะ ต่อไปค่ะ แล้วสองบวกสองเป็นเท่าไหร่คะลูก อ่า สองบวกสองเป็นสี่ค่ะ เก่งจังเลย อ่า ต่อไปค่ะ สองบวกสามเป็นเท่าไหร่ ใครตอบครูพินได้คะ อ่า เก่งค่ะ สองบวกสามก็เป็นห้านะลูกนะ อ่า ต่อไป สามบวกสามแล้วลูกเป็นเท่าไหร่คะ อ๋อ เก่งจังเลย เป็นหกนะคะ ให้นักเรียนทำตามครูพินเลยนะคะ ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของเราลูก ทำเลยนะคะ ต่อไปค่ะ มีอยู่หกบวกอีกสองเป็นเท่าไหร่ครับลูก อ่า เป็นแปด เก่งจังเลย ต่อไปค่ะ มีอยู่สองบวกอีกเจ็ดเป็นเท่าไหร่คะ อ่า เก่งค่ะ เป็นเก้านะคะ ข้อต่อไปค่ะ มีอยู่ห้าบวกอีกสามเป็นเท่าไหร่คะ อ้าว เก่งจังเลย เป็นแปดนะคะ ข้อต่อไปค่ะ มีอยู่สี่บวกอีกสามเป็นเท่าไหร่ลูก อ่าเก่งค่ะเป็นเจ็ดนะคะ ต่อไปค่ะข้อสุดท้ายแล้วนะคะลูก มีอยู่สี่บวกอีกห้าเป็นเท่าไหร่ใครตอบได้ตอบพร้อมกันเลย อ๋อเก่งจังเลยค่ะเป็นเก้านะคะเก่งมากเลยนะคะอ่าวันนี้คุณครูสายพิณก็ขอจบ วิชาคณิตศาสตร์การบวกเลขแนวตั้งและการบวกตัวเลขเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้า